บัดนี้ จังว่าฟัง เด้อทางสาตัวชนมนมา หากรับฟังก็สิได้ประโยชน์น้อยดอกแม่ลาย ขอให้ฟังเนาะเอาไว้ เพื่อเตือนใจพวกน้องที่ยุคสมัยทุกมือนี้บ่คือเขาดอกเก่าหลัง จังว่าฟังนะฟังไว้ เพื่อเตือนใจกันนะลูก พวกทุกคนคอยเลเจ้าฟังไว้ประโยชน์หลาย องค์สมากันว่าไปสุขูบุญยสะอุจโยการสั่งสมบุญมานั้นกสินำมาสุขมาให้ แต่สมัยทุกมือนี้การทำบุญมันทำยากหากศรัทธาบ่พร้อมบุญนั้นบ่เกิดผล นะ แต่สมัยทุกมือนี้มีศรัทธา มีเงินล้นเกินคนก็ตามสร้างโลกโควิดมาพามางกฎหมายห้ามบ่ให้ทำ เฮงสิลำบากซ้ำถ้าบ่เสือกะลองดู ถ้า หูแล้วเฟินกัดลองตี อยากเจอดี กะลองแน่ โลกโควิดมันบ่แค่ให้ทั้งสิ้นมินเจ้ารวยบ่เดินดินเกินหน้าขึ้นกูเอือน หูแล้วยังพาฝืนคนกูอื่นกะเดือดร้อนอย่าฝืนทอนบ่แม่นนี้ แต่บนนี้ที่พาคำชีวิตน้ำให้สูงมาสูง หากชีวิตเจ้าปลดปลง คือจังบุญบ่คำสินำเจ้าดอกทางไกล คือจะเข้านี่ได้ไก่น้องที่กูเคยห่างจากกันไปคนละทางห่างกันดอกคนกำ หาเงินคำจนรวยโรนทุกทุกคนหาย หากเจ้าคิดอยากได้กะยันสู่ต้องมังงา ตุกพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่นี่หากบ่เป็นคือจังเก่า หากบ่คือตั้งแต่เข้าสมัยเท่าพ่อเมียเฮา ของกะเพียงไปหน้าปานกุลาเนาะครับ คิดเบิ่งเดิมมีคุณ ยี่สิบบาทไข่มดแดงบ่เต็มถ้วย ขายเพื่อรวยขายเพื่อได้ บ่แม่นขายเพื่อเอาใจสมัครสมานนะคือแต่ก่อนนะ มีแนวกินนะเพิ่นกะปอนไข่ไก่เลี้ยงไก่ เนื้อไตปอนใส่ ปืนนะ บ่มีการใจสื่อคือจังเดียวไก่นี้ดีกะดีมากกะดอดอก ไก่กะเอ้ยถามทุกมือนี้ ปักเขตแดนห้ามล่วงล้ำกำแพงเขตดอกกันกลางวางสมุทรเป็นเขตแดนแบ่งขายกับปานนาน เฮือนไก่กันบ่ทำจอยนั่งห้อยเงา คนลาบอน แนวกินดีบ่เคยปอนอย่าไปฝันสิ่งหมู่นั้นแม่นฝันได้กะบ่เจอผู้ฟังเอ้ย อยากทำบุญนั่นละเด้อแห่งอยากให้เนาะเอาเหลือ เม่นเจ้ามีขึ้นทงกะสร้างตาม นกหัวเจ้า เข้าสมัย โควิดนี้ มีโรคภัยทั้งกฎหมายเป็นเขตแบ่งนะ แม่นลากมีเงินใบแดงแดงจ้างกะเฮ็ดบ่ได้สมัยนี้กะตั้งหลัง เข้านี่นะ ปานี่น้ำกามีกามล้นตลาดทุกสัญชาติทุกมือนี้พวมกำลังสิย่องมัดภูเขาดอกเครื่องของ โคตรมีเงินเขากะย่องน้องเกกะสรรเสริญยามอึดเงินนั่งทรงลงกะสัมมา บ่มี เจ้า โควิดมาแห่งนั่งเศร้าก้อยเหงาเอ้ยหมู่กะตายคนกะตายอยู่สู่มือบอกเฮานั้นบ่เสือฟัง ดังไปเมื่อประเทศใต้เมืองไกลประเทศอื่นพากันตายดาดเดินองค์พุทโธขึ้นก้าวไว้ ผลบุญน้อยบาปแห่งลาย เปรียบใส่กันก็ได้ให้เห็นตอนนกเห็นโต คนโลภโมโทสันนวัดลายดอกพันลาน พวกลูกหลานให้จำไว้ หาบุญใส่ตัวเนหาชีวิตเจ้าย่ำแย่บุญนั้นที่ซอยสูมนะ โอ้ยบุญนี่ละสิทรงอยู่มีชีวิตอาสงไข่อยู่กันไปนานนานสู่ลูกหลานเล่นหลอน ฉันประจวบนอนาบุญกาสิของไว้พรให้ให้มีใช้กันโจกไงความเจ็บกะยาได้ความไข้กะยามี เจ้าก็ทำกันค้าสัพพสิ่งนอกขายของไม่รวยเงินรวยทองของคืนนอกขายได้ ท่านเจ้าไปหาขาดทางใด ให้อยู่ยิ่งเงียบขายสิ่งใด กายได้กำไรเลื่อยโศกมา ท่านเจ้านั่งขายอยู่บ้านให้มันมูนมันฝูงให้คุณลุงคุณหลานกันลังไหลมาซื้อ จนเมื่อยมือนับเงินแบ่งไม่แดงแดงมือละฟอนละ เจ็บ ไว้ป้อนฝากแบ่งวันละล้านกูสุวรรณ ท่านเจ้าจากโลกนี้นั้นในขึ้นสู่เมืองสวรรค์ อยู่นำกันกับองค์อินตั้งทินทางอยู่ถึงฟ้า เฮวาเฮลอมมาซ้อมโซยเหลือกันทุกอย่างยังไปใส่เฮจนจนนางฟ้าให้หอมแขน ลาจากแดนเมืองฟ้ามาเกิดในเมืองคนความทุกข์จนอย่ามีความทุกข์จน อย่าสิมีเป็นเศรษฐี นะพันล้าน ย้อนผลทานที่ทำไว้ ได้มีเป็นขั้นทุกสิ่ง สุขสมหวังนักสุขดานเงินงานพอ ผู้สุอัน ละเดือ น้อม